สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ก็สิเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับตัวเลขที่เฮาสิเอามาฝากนะครับตัวเลขที่สิมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับเป็นตัวเลขของปู่ไชยวานนะครับ ปู่ไชยวานนี่เพิ่นให้มานะครับ อ่าตั้งแต่ดอลลาร์ไปตามนะครับ ก็บ่เข้ามา สองสาม งวดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็จั่งใดเข้าบ่เข้าก็เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่านะครับเพื่อที่จะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับเราเอามาให้ไปเป็นแนวทางเอาไปเบิ่งประกอบกับจออื่นนะครับเพื่อตรงใจตรงกันนะครับก็สิได้เอาไปพิจารณา ในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะครับตอนนี้บรรยากาศมื้อนี้นะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชาเนาะพี่น้องเนาะนะครับตามประเพณีบ้านเฮาก็สิมีการตักบาตรทำบุญยามมื้อเช้านะครับผมตามวัดทั่วประเทศเลยนะครับผมที่อ่ามีวัดเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็มีวัดทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วบรรยากาศมื้อนี้นะครับฝนก็ตกพี่น้องนะครับ ตกหมดมื้อนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับอยู่จังหวัดสกลนครนะครับผม ฝนตกหมดมื้อเลยนะครับไปไสมาไสก็ยากแต่ก็พากันไปหาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านั่นล่ะนะครับผมครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเราสิมาเบิ่งตัวเลขของปู่ไชยวานเลยนะครับอันนี้คือปู่เพิ่นจดมาให้เลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้เพชรพารวยนะครับแม่หมูแล้วก็ซีนกนะครับเพิ่นได้ไปหาปู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ดอลลาร์บ่ได้ไปนำ นะครับผมดอลลาร์ที่ยังติดธุระอยู่นะครับธุระทันได้เสร็จไป อ่าทางอำเภอนะครับพี่น้องพอกลับมาแล้วก็ โทรหาเพิ่นนะครับเพิ่นก็พากันไปแล้วนะครับก็เลยขอนะครับตัวเลขนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เลยก็แล้วกันนะครับผมบ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศเพราะว่าปู่เพิ่นบ่ได้ขึ้นกระดานให้นะครับพี่น้องงวดนี้ปู่เพิ่นเขียนให้เลยนะครับอันนี้คือตัวเลขทั้งหมดนะครับของปู่ไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมี อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผมแล้วก็เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับห้านะครับพี่น้อง นี่ครับส่วนสามตัวเพิ่นก็ให้ห้าห้าศูนย์กับสี่ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้นะครับตรงกันนะครับกับหวยของปู่เจ็ดสองห้านะครับพี่น้องปู่วัดป่าที่ดอลลาร์ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องศูนย์ห้า นะครับผม นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับจะมีเสียงฝนในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จักชัดบ่ชัดบ่นี่เสียงเว้าก็เลยนะครับผมอันนี้คือตัวเลขของปู่ไชยวานนะครับพี่น้อง นี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมบ่ได้เขียนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า ครับเอากระดาษมาให้เบิ่งเลยนะครับผม ชัดบ่นะครับ ครับอันนี้คือตัวเลขทั้งหมดนะครับพี่น้องแต่อยากเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมนะครับลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับเอาไปเบิ่งประกอบกับจออื่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักบ่มักก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเราก็บ่รู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดนะครับแต่เราก็สิเอามาเป็นแนวทางเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมไว้เบิ่งไว้พิจารณานะครับผมนี่คือตัวเลขของปู่ไชยวานทั้งหมดนะครับนี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ <chuckles> บ่ยาวครับพี่น้องเอาสั้นๆนี่ล่ะนะครับเอาตัวเลขมาให้เบิ่งซื่อๆนะครับเพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาตัวเลขมาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังซื่อๆนะครับเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ